หน้าแม่งโคตรโหดเลยเมื่อกี้เนี่ย หน้าลายเสือเลยเว้ย ขาแว่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแว่น
ครับ
เอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเบฟ
เบฟ
เบฟ
พี่ชื่อบีนะ
โม
พี่ชื่อ
อันเนี้ยโม
ลองเรียกดูดิลองเรียกดูดิ
หวี
ขาเบฟ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
เอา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 
จะอ้
เอา
เอา
ก็เรียกแบบเป็นแฟนไง
อ๋
หน้าเองหน้าเองเหมือนคนนี้คนหนึ่งอะที่พี่เคยดูบ่อยๆเลย
อ
เองรู้จักคนนี้ป่ะแบบว่า
เหมือนใคร
พี โอ วี มาเดทครั้งที่สิบอะ ใน TikTok อะ
อืม อืม
ไม่ไม่เคยเหรอ
เหมือนจะคุ้นๆแต่ก็ไม่
เอ้ยพี่ขอถามคำหนึ่ง ถ้าพี่ stream อยู่นี่คุยกับหนูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่ขอถามต่อเลยแล้วกัน และและและไอยพี่ชื่อโปรเจกต์นะไอไอบีเลยพูดเล่นนะ เองเองอายุเท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดป่ะ
ให้ถ่าย
สิบห้า สิบเจ็ด อ่ะสิบหกแล้วกัน สิบสี่เหรอ
ปีนี้ ปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
น่ายี่สิบเอ็ดเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ยี่สิบเอ็ดกี่โมงเนี่ย
เอ้า ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เสียงยังเสียงยังเป็นอย่างนี้ไม่น่าใช่หรอก สิบเจ็ดหรือเปล่า
ยี่สิบเอ็ดแล้วเกิดศูนย์สี่
เรียนคณะอะไรเรียนเรียนเรียนคณะอะไรเนี่ย
เกิดสี่เจ็ด เรียนมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษ
ทำไมเด็กจังวะทำไมหน้าเด็กจังอะ
เขาใส่แว่นหรือเปล่า
แล้วเราขอดิ โหหน้าโคตรเด็กเลยดิมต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 ิมเลยเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด no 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 no
เรียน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 จังเอ้ยเรียนมหาลัยไหนครับ
เรียนมราชภัฏมหาสารคามค่ะ
เชียร์มอเดียวกูอีกผมเรียนรัฐศาสตร์นะ
จริงเหรอ
เอ็งเรียน
โม
มหาสารคามใช่ปะล่ะ
ใช่
โอ้โหเฮ้ยแต่เอ็งไม่เจอผมหรอกเอ็งไม่เจอผมหรอกผมเรียนเสาร์อาทิตย์เอ็งไม่เจอผมหรอก
อ๋ออายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับพี่
อ้าว น้องเหรอเนี่ย
ครับครับพี่สวัสดีครับพี่ เออเป็นแฟนก็ได้ไม่เป็นน้องหรอก
สวัสดีครับ
แล้วแล้วอยู่กับใครเอ้ยเป็นคนสารคามเลยเหรอไม่น่าไม่ใช่หรอก สกลปะ
คนสารคามเลยแหละ
เป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะแล้วเป็นเป็นคนอำเภออะไรอ่ะเป็นคนอำเภออะไรอ่ะพูดผิดคนอำเภออะไรอ่ะ
คนสารคาม อำเภอเมือง
เอานี่คืออยู่บ้านใช่ไหมครับ
อยู่หอ ไม่แต่ว่าโดยปกติอะอยู่บ้านย่าแต่ว่าตามทะเบียนบ้านอะเป็นคนอำเภอเมือง You understand เข้าใจไหม
อ่ะเย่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 
โอเค
แล้วทำไมไม่อยู่บ้านเนอะถ้าอยู่ในเมืองในเมืองแล้วอะ
บ้านที่อยู่ตอนเนี้ยมันอยู่นอกเมือง
อ๋อตอนนี้อยู่นอกเมือง
บ้านอะอยู่นอกเมืองแต่ตอนเนี้ยอยู่หอ
อ๋ออ๋อ get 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 ละ
ในเมือง
get ละ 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 get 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 ละ
บ้านย่าอยู่นอกเมืองแต่บ้านยายอยู่ในเมือง
ตอนนี้ก็อยู่บ้านยาย
ตอนนี้อยู่ในตอนเนี้ยอยู่หอ
อ๋อเพราะเพราะอยากได้ความเป็นส่วนตัวใช่ไหม
ไม่ค่อย ไม่ได้แบบสนิทกับทางบ้านยายเท่าไหร่
อ๋อบ้านย่าอ๋อก็คือบ้านย่าบ้านย่าคือบ้านพ่อบ้านยายคือบ้านแม่
อืม
อ๋อ get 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 แล้วแล้วบ้านแฟนล่ะครับ
ประมาณนั้น อะไรนะ
บ้านแฟนอ่ะ มีปะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
แล้วโสดมานานหรือยังครับ
สามอาทิตย์
เอาหลักหลักสูตรหลักสูตรสารคามนี่นี่แปลว่าไปอยู่กับเขามาแล้วใช่ปะ หลักสูตรหลักสูตรหลักสูตร เอ้ยแบบเอ้ยมันมันต้องมันต้องมีทุกคนไหมมันมันจะเป็นแบบว่า จบหลักสูตรก็คือถ้าเรียนสี่ปีเนี่ยมันต้องมีจบหลักสูตรครั้งหนึ่ง
อย่าพูดดิมันช้ำใจ
สามสัปดาห์เหรอ
ใช่
ผมผมสี่เดือนนะผม
กันได้สาม
เอ้ยแต่แต่แต่ไอจีเด้งนะสามสัปดาห์จริงก็ไอจีเด้งนะเมื่อกี้นะ ก็คือพร้อมเคลมเลยประกันก็
ชาร์จแบตชาร์จแบต
อ๋อเนื้อประกันเนื้อเนื้อเนื้อรถประกันพร้อมเคลมเลยเนาะหรือหรือโทษโทษโทษ
ชาร์จแบต ไม่ แต่มันก็มันก็มีมาเรื่อยๆนะแต่แค่แบบ มึงใครอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คนเหมือนเองนี่แหละเขาไม่ใช่ผีหรอก เพราะเองเพราะเองโดนไอ้นั่นหลอกจนชินแล้วนี่
สวยไหม
เออสวยเดี๋ยวค่อยขอไอจีแป๊บนึงเอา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 ก่อนเดี๋ยวค่อยขอไอจีรอแป๊บนึง
เอา
ขอถามต่อเลยละกัน แล้วแล้วแล้วสเปคเองเป็นแบบไหนอะ
อ่ะ ถามเหมือนวรโชติเลยวรโชติก็ถามแบบเนี้ย
เอ้ย เจอวรโชติแล้วเหรอ
เจอแล้วแล้วก็ฟอยจีกันแล้วแล้วก็คุยกันแล้ว
อ๋อคุยคุยในไอจีเหรอ
ใช่แต่ว่านี่แต่ว่าล่าสุดอะทักมาบอกว่า เบลทำอะไรอยู่หรอนี่ก็เลยบอกว่า ติวหนังสือครับพรุ่งนี้สอบนี่ก็เลยว่าอย่างนี้แล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้ติมก็พิมพ์มาว่า พิมพ์มาว่าอะไรวะ ติวได้ไหม
อ๋อติ้วเหรอ อ๋อติ้ว
<laughs> แล้วทีนี้แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า อาจจะยังนะ
เอาถามต่อเลยแล้วกันสเปคเป็น
แล้วทีนี้มันก็อ่านไม่ตอบ
สเปคเป็นแบบไหนอะ
สเปคหน้าตาหรือนิสัย
เอาหมดอะ ไม่เอาแบบคนเก่านะ
ถ้าหน้าตาก็หน้าตาก็
เออ
ก็ไม่ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ชอบคนหล่อขนาดนั้นเพราะตัวเองก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น
อ่ะอ่ะแล้วชอบผมปะ
ก็ชอบถ้าให้ชอบจริงๆก็ชอบแต่ถ้า ให้เลือกได้ก็
ชอบติม
<laughs> ก็ชอบก็ชอบก็ชอบถ้าถามว่าชอบมันก็ชอบอยู่
ชอบติม ชอบชอบติมใช่ไหม
แต่ว่า
วรโชติอะชอบวรโชติใช่ไหม
อะไรนะ
เอ้าชอบดีเขาจะหล่อนะ ไม่ไม่ไม่ความหล่อเขาก็คือความเฮฮาไงเสียงเฮฮาไง
ไอไอตรงนั้นอะตรงนั้นโอ้ยอีนี่เล่นสะบัดเลย
อ่า แต่ผมแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่
อ่าแต่ว่า แต่ถ้าแต่ถ้าไอ้หน้าตามันก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่แค่ นิสัยจะซีเรียสนิดนึงเพราะว่าเป็นคน เนี่ยเป็นคนขี้แง
ไงยังไงอะ
ต้องมีคนเข้าใจจริงๆอุ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยอย่าทัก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  ต่อต่อเลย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 
ทำไม
ขี้แงเหรอแงแบบชอบร้องเหรอ
ใช่เป็นคนขี้แงเป็นคนร้องไห้ง่ายมากง่ายแบบง่ายเลยแหละ
ร้อง ร้องอ๋อร้องไห้อ๋อ
ใช่ร้องไห้ง่ายเป็นคนอ่อนไหวง่ายอ่ะ
อืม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  ต่อเลยต่อเลย
แล้วทีนี้ก็แล้วทีนี้ก็แบบว่า ชอบคนอบอุ่น
อบอุ่น
ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยๆวิฟ้าร้อง
เออเออต่อเอ้ยเอาเรื่องของเราก่อนฟ้าร้องช่างมันเองอยู่ในห้องนี่
ก็ไม่ชอบฟ้าร้องอะ
แล้วอยากร้องไหม ร้องเอ้ยเพลงเพลงพี่แหลมอะเลยนะฟ้าร้อง
ร้องเพลง ฮะ
เพลงเพลง
ร้องไปกับฟ้าหรือเปล่า
เออนั่นแหละเอ้ยต่อเลยเอาต่อสเปคต่อดีเอ้ยเอ้ยห
อ่าอ่าอ่า
ืม
แล้วก็ชอบคนที่นิสัยแบบ
แบบ
คล้ายๆกันกับเราอะ
เอ้ยในในอ่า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 
ที่ไม่ใช่แบบ ไอ้คล้ายๆนี่คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสินเสมอกัน
อ๋อสีเสมอกันแบบขี้แงเหมือนกันก็ก็ไม่ไม่น่าได้หรอก
ใช่ เสมอกัน
จะขี้แงเหมือนกันไม่ได้เว้ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าขี้แงเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบ
เออเออแต่แต่ผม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 เคยเคยไปถาม
แล้วก็ชอบ
deep talk deep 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 talk ของอ่าผู้หญิงหลายๆคนแล้ว ไอ้ไอ้แต่แต่ผมไม่กล้าถามนะ มันจะเป็นแบบ feel แบบว่าถ้าแบบ ผู้ชายแบบว่าขี้เอามากๆเนี่ยบางคนแบบก็ชอบแต่บางคนก็แบบแบบแล้วมึงจะเอาอะไรนักหนาวะมันมีนะเว้ย
อืม มีมี
แปลกไหมไม่แต่ผมผมก็เคยเจอเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งน่ะผมก็แบบแต่แต่แต่คู่ของผมไม่ไม่เคยสนใจนะเพราะว่าอ่ะพูดตรงคนคุยเก่า เออมีเหมือนกันเขาเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบเว้ยแต่แบบบางครั้งผมก็เหนื่อยผมก็ไม่ทำเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แต่เขาก็สะกิด มึงไม่ว่ากูโอ้โหแต่เหนื่อยจริง
อ๋อ อ๋
แต่ผมก็งงว่ามันก็แบบเออแต่แต่บางคนก็แบบว่าอาจจะชอบบางคนก็ไม่ชอบผมก็ทำไมวะ
อ
ทำไมถึงถึงไม่ชอบวะทั้งที่แบบ
นี่ก็นี่ก็ นี่ก็โคตรโคตรเก่าก็ โอ้โห อุ้ย
อุ้ยก็คือ
เหนื่อยอ่ะ
ซีเขียดอะ
ไข้ขึ้นเลยอ่ะ
แต่ผมไม่เคยทำไข้ขึ้นนะผมผมใช่ปะผมมาไข้ขึ้นเองเว้ย
ไข้ขึ้นเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะมัน ไปเรียนไม่ได้อ่ะช่วงหนึ่งอ่ะแรกๆอ่ะไม่ไหว
อ๋อคือมันก็คือมันมันมันใหญ่เกินอะเนาะ
มันไม่ได้
อ๋อมันอ๋อมัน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 เน้นมันเน้นมันเน้นช่วงล่างแทนก็คือแบบ
นี่
เออคือเอลดีเนาะเพื่อนผมบอกว่าอาจจะไม่ต้องใหญ่มากแต่แบบเน้นเน้นเรียกนะอ่า
ก็ไม่ใหญ่นะห้าสิบ
เฟอร์แมนเฟอร์แมนเอ้ยเรียกมันเรียกว่าอะไรบ้างแบบ
ก็ใหญ่อยู่แหละใหญ่ก็ได้อะ
ไม่ใช่เอ้ยมันบอกว่าเน้นเน้นเน้นนะเน้นลีลามากกว่านะว่า แต่แต่แล้ว
ลีลามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
แล้วแต่คนแล้วแต่คน ไม่รู้ว่าเพื่อนผมว่าเน้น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 
มันไม่ได้
option เน้น option เน้น option
ไม่รู้อะ ทำถึงก็โอเคแล้ว
ทำถึงยังไงผมไม่เคยเอ้ยแต่ผมอะไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นแต่เขาก็โอเคไปเพราะผมทำนาน ทำนานทำนานจริง
เธอทำถึงก็โอเค ทำถึงนี่หมายถึงถึง
ๆเอออันนั้นแต่ใช่ปะแต่มันแต่ที่กูเจอแต่กูเจอแต่ตัวซีเขียนมั้งไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นแม่สามชั่วโมง
ฮะ
จริงๆเออดิ
เลยเหรอ
จนเบื่อไปแล้วอ่ะจนแบบเบื่อไปแล้วอ่ะ
อยากเบื่อบ้างวะ
ไม่มันมันอยู่ที่คนด้วยบางคนแบบว่า ทำแบบแบบว่าแป๊บเดียวก็ทำได้เหมือนกันแต่หลายคนมันก็แบบไม่ค่อยรู้ว่าจุดจุดของผู้หญิงมันอยู่ตรงจุดไหนไงถูกไหมล่ะ อันนี้อันนี้พูดได้นะเพราะว่ามัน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 เป็นหลายอย่างจริงเพราะว่าผมก็เคยมีผมเคยถามเหมือนกันว่า ถ้าเป็นถ้าสมมติว่าเป็นแฟนเก่าพี่เขานะเขาบอกว่าเออถ้าเป็นแฟนเก่าพี่อ่ะเขาจะรู้จุดไงว่าพี่ชอบตรงไหนชอบตรงไหนแล้วแบบคนเป็นคนใหม่อะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ค่อยรู้ว่าแบบ
เอ อ เออใช่
เออเนาะมันก็หงุดหงิดอ่ะผมว่าเออเขาก็ทำอย่างงี้กูทำเองดีกว่าพูดอย่างเงี้ย พูดอย่างนี้จริงๆนะเว้ย เขาบอกถ้ามึงจะทำอย่างนี้นะมึงกูทำเองดีกว่า
โอ้ยขี้มูกเลย
อย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้จริงๆผมว่าเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูทำถึงวะเขาก็ไม่
ยังไม่กล้าไปเอากับคนอื่นเลยเดี๋ยวให้พูดพูดเถอะ
ทำไมกูว่าติดเอดอ่ะ
ไม่มัน มันมันไม่หนุกอะกลัวมันไม่หนุกเหมือนคนเก่า
เฮ้ยลองเปิดโอกาสให้คนอื่นดูก่อน
มันไม่รู้อะ
ไม่ไม่สรุปเองเองมีเองมีเพื่อสนุกอย่างเดียวหรอหรือว่าอยากมีเพื่อมีแฟน เฮ้ยแต่แต่อันนี้ไอจีเด้งนะ
ฮะ
ไอไอจีเด้งนะ
อะไรนะ
อันอันนี้อันนี้อันนี้เอออันนี้ไอจีเด้งนะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สาวชาละ
เมื่อกี้ว่าอะไร คนมากดไลค์รูป
ไอจีเด้งอืมหลายรูปจะอีก
คนมากดไลค์รูป
หลายรูปจะอีกเสียงหนึ่งหลายรูปจะอีกเสียงหนึ่ง
เอ้า เออไอจีก็แล้ว
ไอจีเด้งไอจีเด้งทักชักเด้งแชทแชทเด้งแชทเด้งอันนี้แชทเด้งอันนี้เขาเรียกว่าแชทเด้ง หลายรูปมันไม่ได้เสียงแบบนี้นะผมก็มีเหมือนกันโถหลายรูปผมอะ แหมหลายรูปมันไม่มีเสียงครับ
เป็นน้องกระต่ายหนึ่งวัน
เออแต่ถ้าเป็นแบบว่าแชทเด้งเนี่ยเสียงดังติ้ง รู้อยู่ รู้อยู่
ไม่มันก็ไอ้นี่
เออก็มีบ้างอะนะมันก็มีบ้างอะนะ
นิดนึง บ้าง
เออก็บอกเลยแชทเด้งเนี่ยมาเถียงผมเนี่ย
โอ้ย
ตอบแชทเขาก่อนก็ได้นะแชทตินอ่ะ
ไม่ได้คุยกันมันอ่านไม่ตอบ นี่เพราะว่านี่ไม่ได้เล่นด้วย
อ๋อ เฮ้ยเขาก็อยู่ไกลด้วยแหละ
อืม
แต่เขาอยู่ใกล้ก็อาจจะมีโอกาสเนาะ
กระต่ายน่ารักมากเลยเด็กนี่
เฮ้ย อ่ะแต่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 ใช้แบตจริง
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักเหมือนกันน่ารักปะ
น่ารัก
ผมเหรอ
ชินจัง
อ๋อแล้วผมน่ารักปะ เออ แล้วมีมี
เต็มร้อยให้แปด
มีไอจีไหมเนี่ยเอ้ยไม่ได้ขอถามขอถามสเปคก่อนแล้วกันสเปคเอ้ยผมถามสเปคเองไปแล้วเนาะ
สิบ
ผมจะบอกสเปคของผมบ้างละกันนะครับสเปคของผมเนี่ย
อ่ะ
หน้าตาไม่ติดเลยนะแต่ขอแค่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้กับตัวเองรอดตัวกว่าเด็กกว่านี่ไม่ติดเลย มีมีไอจีบ้างมีไอจีบ้างเดี๋ยวค่าฟอให้คนมอเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวค่าฟอให้เลย นี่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 
นี่ไอจี
ยืนแบบผู้หญิง ไหน เบบี้อ่ะเบบี้อ่ะ
ไม่เป็นไร เบบี้
ไหนดูสิ
เวฟเองเขียนชื่อไว้อยู่
เออเอารู้รู้จักพี่นุ่นด้วยเหรอ
นุ่นไหนวะ
พี่นุ่นเนี่ย
นุ่นไหน
นุ่น เอส โอ เนี่ยพี่นุ่นเนี่ย เอส เอส จุดนุ่นน่ะ
ไหน นุ่นไหน
พี่นุ่นน่ะ
โอ้ย
ไม่รู้จักเหรอ
ก็นุ่นน่ะนุ่นน่ะอยู่อย่างนั้น รู้จักนุ่นเดียวมั้งเนี่ย
อ่าในในในเอ็งเอ็งมาดูเอ็งมาดูคนที่ follow ร่วมกับผมเนี่ย อ๋อเอาเป็น real creator เหรอครับผม
ฟอร์มาอ่ะ
follow ไปแล้วเอ้ยเป็นเป็นคลิปเดียวโหคนดังนั้นเนี่ย
ดังไฟ
อ๋อคือเป็นสาว feel สาวอวบใช่ไหม
ก็อวบก็ใช่อ๋อนุ่นรู้จักรู้จักเคยเรียนที่เดียวกัน รู้จักนุ่นเหรอ
โอ้ รู้จักครับเรียนโรงเรียนเดียวกันเหมือนกัน เอ้ย
รู้จักอีโบสด้วยเหรอ
รู้จักดิคนนี้แหละที่ล็อกคอผมตอนไปร้านเหล้าอ่ะ
อ้าว อีโบสอีนี่
เฮ้ยแต่นานไปแล้วนะก่อนเขามีแฟนอีก
อ๋อ
นานไปแล้วตั้งแต่อุ้ยสองพันสิบสามอ่ะ
มันยี่สิบสามเลยเหรอ
จริงๆลองถามแกดิ เออ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปกินเหล้ากินเบียร์กับมัน
ผมก็ไม่ไปไม่ได้ไปเหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะรู้สึกมันน่าเบื่อ
เออแต่แต่ผมแต่ผมแต่ผมเห็นคนทำคลิปเรื่องนี้ดังดังง่ายนะเพราะว่าบางบางบางครั้งแบบเป็นแคปชั่นโดนๆอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ
นี่นี่ไปได้คลิปหนึ่งกับมันมา เอาให้ดูเลยจัดเก็บโพสต์ไว้
คลิปไหนพี่พี่โบ๊ทเหรอ
เพราะว่าคนคุยคนคุยใหม่มันเห็นเด็กใหม่มันเห็นเออเด็กใหม่เหมือนเหมือนเหมือนมันอะมาบอกนี่ว่า
พี่โบ๊ทเหรอ ใคร
ลบลบโพสต์ได้ไหม เลิกกันไปแล้วลบโพสต์ได้ไหม นี่ก็เลยแบบว่าทำไม เด็กมึงทักเหรอเด็กมึงเห็นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ไหนขอดูขอดูขอดูดู พี่พี่โบ๊ทอะนะ
อะไรหรอวะ
อันนี้ปกติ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 ปกติปกติปกติเลย
กระสุนนั้นที่หนึ่งได้กันแต่ไม่ได้เป็นอะไรกัน คนดูล้านสาม
แล้วพี่อยากได้ปะ
ฮะ อะไร อะไร
เอ้ยแต่แต่แกน่ารักนะวันนั้นอะผมไปกินผมไปวันนั้นอะเหมือนแบบว่า ตีสอง ก็คือผมอะไปไปเล่นไฮโซใช่ไหม แล้วแบบเหมือนวันนั้นผมก็ไหลไปลานจอดรถแล้วแบบว่ากำลังแบบเมาเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ตอนตีสองดิตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มมั้งเหมือนแกกินให้กินแบบ ก็คือพูดตรงแล้วกันตอนนั้นประมาณห้าทุ่มแล้วก็คือแบบ
อืมอืม
ห้าทุ่มหรืออะไรเนี่ยแกก็ไปไปเล่นไฮโซเอ้ยเล่นเล่นแบบอยู่ลานเนาะผมก็แบบไปเว้ยผมไปกับพี่สองคนเดินปิ้วเดินเดินตัวตรงเดินตัวเซเลยผมก็นั่งตัวจิ้มๆอยู่
อืม
แกก็ล็อกคอผมปั๊บ แล้วก็ให้ผมกินเหล้าอ่ะแล้วก็ขอไอจี ก็ตอนสองพันสิบสามเลยนะ ใช่ใช่ลองถามแกได้ วันนั้นผมใส่ชุด
อันนี้เรียนไหน
วันนั้นวันนั้นผมใส่ชุดไอเสือละเสือดาวไง
โปรเจกต์เรียนไหนนะ
เรียนราชภัฏสารคามอะ
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่เชื่อ
เออก็ อาร์ เอ็ม ยู ก็บอกอยู่ เรียนรัฐศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์
What the fuck
เพราะแต่แต่วันนั้นอะผมผมชอบพี่ปาป๋องไง เลยเลยไม่ได้คุยกับแกต่อ ชอบพี่ปาป๋อง
มาปองไหนวะ
เพื่อนพี่โบ๊ทอะปาป๋องอะ
ไม่รู้จักหรอก
เออคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันวันนั้นแกแกไปไปร้านเหล้าเหมือนกันก็คือแบบแกก็จะไปคบแก๊งของแกไงผมเลยอุ้ยเชี่ยน่ารักกว่าพี่เฮ้ยพี่ผมอยากได้ไอจีข้างๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องขอขนาดนี้มันก็ให้เขาไปเถอะ เออจริงๆไม่ไม่ไม่วันนั้นวันนั้นเหมือนแกไม่ได้มาแล้วแต่ผมว่าเฮ้ยพี่มีคนน่ารักกว่านี้ไหมแกว่าเฮ้ยมีเพื่อนพี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะปาป๋องก็เลยขอไอจีแกมา
อืม อุ้ยสายชาร์จเป็นส้นตีนเลยเนี่ย
แล้วพี่มีแฟนป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ก็คือมีคนคุยเอ้ยคนอันนี้เป็นคนคุยหรือว่าคุยคุยกันคุยคุยกันก่อนอะมันจะมีนะ แบบคนคุยปั๊บเลยกับคุยคุยกันก่อน
อันนี้เพิ่งมากล้าคุยกับคนอื่นช่วงอาทิตย์ที่แล้ว
เออเออพี่พี่เชื่อว่าผมผมเคยโดนอย่างเงี้ยผมตอนนั้นผมเลิกกับแฟนวันแรกเลย แม่งทักมาปุ๊บเลย พี่เชื่อปะ
อันนี้ยังอันนี้ยังยังไม่แบบยังไม่มีใครแบบ
ผมขั้นอย่างนั้นอ่ะผมขั้นแบบว่าแบบคือผมมาเป็นผู้ตรงกันผมอะชอบถ่ายผมผมเป็นคนชัดเจนที่แบบถ้ามีแฟนก็คือหน้าไบโอผมมีแฟนแต่ถ้าแบบไม่มีผมโสดหน้าไบโอผมไม่มี แล้วแม่งทักมาปั๊บเลยผมโสดปุ๊บทักมาปั๊บเลย ผมเลยว่าอุ๊ยยังก่อนเขาขอพักหายใจก่อนละกัน เป็นพี่เป็นพี่พี่จะกล้าเริ่มใหม่เลยปะล่ะยังไม่ถึงวันอ่ะ
อืม แต่ว่าไอ้นี่มันมันทำไปแล้ว
ใคร ใครทำ
มัน มัน เนี่ยพูดแล้วจะร้องไห้แล้วเนี่ย
แล้วผมโอก็ได้
ไม่คือวันนั้นน่ะที่ทะเลาะกันแล้วเลิกกันน่ะคือมันน่ะอยู่บ้านเพื่อนอุ้ยเสียงฝน
เราพูดได้พูดได้พูดได้
แบบนึง
พี่พี่พี่เศร้าเลยนะผมพี่พูดพี่พูดถึงคนเก่าปุ๊บพี่เศร้าเลยนะ
มันอยู่บ้านเพื่อนใช่ไหม มันมันมันอยู่บ้านเพื่อนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็เนี่ยเนี่ยไม่สบายแต่ว่ามันก็เลือกที่จะไปก็คืออยู่ด้วยกัน
ครับผม
ก็คือมันเลือกที่จะไปกินเหล้าอยู่บ้านเพื่อน ก็ผู้หญิงอ่ะก็ไม่สบายก็งอแงก็ปกติถูกปะ
อืม
ก็โทรกันก็เถียงกันทะเลาะกัน มันก็บอกว่าต่อให้มึงสบายหรือมึงไม่สบายมึงก็ไม่ให้กูมาอย่างเงี้ย
โห
มันพูดอย่างนี้เลยแล้วมันก็บอกว่า ก็ยอนมึงเป็นไอ้สี่ล่ะภายเสียอยู่นะมึง
โหโคตรแรงอ่ะ โคตรแรงอ่ะ
นี่ก็เลยบอกมึงก็เลิกกับกูไปสิ นี่ก็เลยพูดอย่างนี้
วิ คำพูดนี้ปุ๊บบางคนกล้าเลิกเลยนะ
เลิกเลยแหละ
อ๋อเออจริงๆ
มันก็บอกว่ากูก็ทนมานานแล้วเหมือนกัน ก็เลิกไปสิก็เลิกเลยมันก็เลิกเลยแต่ว่ากลับมากลับมาห้องยังไงก็ต้องเจอกันถูกป่ะเพราะยังไม่ได้มีที่ไปตอนนั้นมันดึกแล้วจะไปไหนอะเลิกกันแล้วอะ
ก็ซ้ำกันก็ซ้ำก่อนซ้ำกันก่อน
ก็เย็ดนะ
ว่าแล้วไอ้ส่วนเนี่ยเพราะมันเมาไงมันเมาไง
ก็ก็เย็ดได้ เออมันเมาอุ้ยมันเมามากเลยแหละ แต่ว่าตื่นเช้ามาฉันเห็นแชท
ไม่ผิดนะไม่ผิด
ฉันเห็นแชทผู้หญิง
ไม่ผิดนะว่าที่เอ้ยไม่แต่แต่แพ้ผู้หญิงอะไม่ผิดแต่แบบกลับมาซ้ำนะผมก็เป็นเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าช่วยให้กูออกไปจากห้องก่อนได้ไหมแล้วค่อยทำอยากทำอะไรทำไปเลยแต่ว่าช่วยให้กูอะ ออกจากชีวิตมึงแบบออกไปก่อนได้ไหม
อ๋อคือเขาพร้อมพร้อมเคลมตลอดแต่ก็แบบขอขอก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้อันนี้ดอกดอกสุดท้ายก่อนจอกหรือเปล่าเอ้ยก่อนจากหรือเปล่าครับอันนี้ แต่แต่เมาแล้วทำถึงนะเว้ยบางคนนะ แต่บางคนก็แบบเมาแล้ว มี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  เอาเอา
ใช้ใช้ไม่ได้กับบักส้นตีนนี่
เมาแล้วนอนมา ผมผมเป็นนะ
นอน
ผมเป็นเหมือนกัน
นอนนอนเลย
แต่แต่แต่ก่อนนอน
เมาแล้วนอนนี่นี่ก็เป็นแต่ก่อนแต่ก่อนอ่ะขยันอยู่แต่เนี้ยแต่เนี้ยคือเมาแล้วก็ต้องนอน
ก่อน ไม่แต่ผมอ๋อผมอาจจะนานๆเจอกันทีด้วยมั้งเลยแบบ ก็มีบ้างโหหลักสูตรสารคามมันมีอยู่แล้ว
แล้วแบบมันเหยียบหน้ากันเกิน
แล้วพี่ทำไงพี่พี่ทักไปด่ามันหรือว่าหรือว่าปล่อยผ่าน
เข้าใจ feel ไหม ทักไปถาม
ทักไปถามผู้หญิงเหรอ
มันบอกจะเลิกมันเออทักไปถามเฉยๆว่าแบบคุยกับฟิลเหรอรู้ไหมว่าเขานอนด้วยกันอยู่
อุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยอุ้ยแรงมากเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงอุ้ย
รู้รู้ไหมว่าเขานอนด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้พูดจริงๆให้พูดตรงๆก็ถ้าถามว่าเลิกกันไหมก็เลิกกันแล้วนะแต่แต่แค่แบบยังนอนด้วยกันอยู่อะช่วยแบบสักนิดนึงค่อยได้ไหมอ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า ไม่รู้อ่ะแค่รู้สึกว่า มันเหยียบกันเกินไป ไม่ให้เกียรติกันเกินไป
อืม
วันนั้นอ่ะเป็นวันอังคารมั้งจำได้เลยแหละวันนั้นในอาทิตย์นั้นอ่ะเป็นวันอังคาร
จำได้จำได้แม่นแน่นอนมันเด้งเงี้ย
แม่นเลย แล้วพอเนี่ยร้องไห้ทุกวันเลยนะร้องไห้ตั้งแต่รู้รู้ว่ามันเริ่มมีคนใหม่อย่างเงี้ยเริ่มเล่น Tinder เลยนะตั้งแต่เลิกกันอ่ะเริ่มเล่นเลย แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นแบบว่า มันก็เป็นแบบว่ายังไงอะ มันก็
เหงาเนาะเหงา
ทำเหมือนแฟนกัน อยู่ด้วยกันเพราะนี่ยังไม่มีที่ไปไงยังหาหอไม่ได้ไง ยังไม่มีที่ไปยังหาหอไม่ได้
ตอนนี้ก็มีหอใหม่แล้ว
ตอนนี้มีหอใหม่แล้วก็มาอยู่หอใหม่แล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่มันไม่ใช่หอใหม่หรอก
หอเก่าแต่อยู่คนคนห้อง
กลับมาที่เดิมที่ที่เคยย้ายออกอ่ะ
อ๋ออ๋อ get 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 get
แกยังไม่ปล่อยห้องไงแล้วทีเนี้ย มันก็ทำแบบ เฮ้ยเธออยู่ก่อนก็ได้นะ
มันก็ไม่มันมันก็อยากซ้ำอ่ะเนาะ
คาราคาซัง มันคาราคาซังมันยังไม่อยากไปเย็ดคนอื่นมันยังอยากแบบ
อ๋อ
feel นั้นอยู่ ยังอยากมี feel อะไรแบบนั้นอยู่ยังอยากกอดยังอยากจุ๊บแต่แค่แบบเลิกกันแล้วนะพอแล้วนะไม่ได้เป็นอะไรกันนะก็จะเอาแต่พูดอยู่อย่างเงี้ย
พูดแต่มันแรงเอ้ยมันมันเหมือนแบบว่า ก็อยู่ๆแบบว่าเป็นเหมือนเพื่อนนอนแต่ถ้าแบบว่าตื่นเช้ามาก็จากไปไหนก็ไปเหมือน feel นี้นะเว้ยมันโคตรแรงเลยนะ ถูกไหมอันนี้ก็คือขยายความอะ
แล้วแล้วแล้วเนี่ย ในสายตาเหอโง่มากเลยนะ ก็เลยพอสามสี่วันมา มีคนคุยเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วมันบอกมันจะเลิกคุยนึกว่าเลิกคุยกับอีนั่นแล้วนึกว่าจะแบบ
เลิกเลิกคุยกับพี่เลิกคุยกับพี่อะ
จบแล้ว แบบหนึ่งสิ
อ่าเพราะว่า
แล้วทีนี้มันก็แบบ
อ่าโอเคโอเคโอเค ฟังก่อน
แล้วทีนี้มันก็มีเพิ่มประมาณสี่สี่ห้าคน
หู
จำชื่อไอจีได้หมดเลยไป search ไป search ไป search cap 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 cap
แต่แต่พี่จะโทษผู้หญิงไม่ได้นะเว้ยพี่ต้องโทษผู้ชายนะ
ใช่ไม่เคยโทษผู้หญิงเลยแค่แค่แค่ cap ดูเฉยๆว่าอีนี่เหรออย่างเงี้ย อีนี่เหรอที่มึงคุยนี่เหรอที่มึงแบบ
เพราะ เพราะเพราะมันจะเป็น feel แบบนี้แบบว่าอ่ะพูดตรงถ้าเป็นแบบนิสัยผู้หญิงที่ผมเคยเจอนะวันนั้นว่าผมมีคนคุยพูดตรงผมก็คุยเยอะเหมือนกันแล้วแม่งมาแท็กว่าเอ้ยนี่เหรอสวยกว่ากูตรงไหนวะแล้วเปรียบเทียบกับตัวเองผมก็งงฮะ นี่แหละเป็นส่วนผมที่แบบไม่ได้
มันจะเป็น feel นั้นมันจะเป็น feel นั้นแต่แต่แต่ว่าไม่ได้แบบไปอะไรผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงอาจจะถามถึงนี่ไปอ่านแชทมาไปแอบอ่านแชทมานะเนี่ยแฉใจนะ ไปแอบอ่านแชทมาแล้วก็ เห็นเขาคุยกันคุยดีมากเลยว่ะ
แต่ต่างกับพี่แบบโห
กูมึงอ่ะดูมันพูดสิ มึงออกจากชีวิตกูไปไปกูอยู่กับมึงกูไม่เคยมีความสุขเลยกูอยู่กับมึงเหมือนเหมือนกูตกนรกอ่ะมันพูดกับกูอย่างเงี้ย
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
โอ๊ยพูดแล้วเสียใจว่ะ
เดี๋ยวผมช่วยซ้ำนะเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวผมผมช่วยซ้ำมา
มันแรงเกินรับไม่ได้
หยอด อยากเล่นนะ
เฮ้ยแต่มันแรงจริงมันแบบ
แรงดิพี่โหขนาดเป็นเอ้ยแต่เอาพี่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 ชอบวันมิวเหรอ
ไม่ไหว ใช่ชอบมันมิว
อ่ะแล้วเปลี่ยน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 อารมณ์ก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนอารมณ์ก่อนเปลี่ยนอารมณ์ก่อน
เอ้ยอยากต่อยหน้าแม่งว่ะแต่ทำไม่ได้
เฮ้ย
จนเพื่อนด่ามันอะ
ว่าแล้วทำไมวอลเชอร์ถึงทักพี่
ไม่มันมันไอ้นี่เหมือน ไอ ตอนที่ไปขนของอ่ะ มันลงมาใช่ป่ะมันยิ้มใส่เพื่อนพี่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนพี่พูดว่าอะไรรู้ป่ะยิ้มอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ฟังก่อนฟังก่อนผมว่าแล้วทำไมวอลเชอร์ถึงทักพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหไอจีเด็ดขนาดนี้มันทักบ้างแหละมัน ฉิวเนาะ
<laughs>
<laughs>
สวยไหม
สวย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 เดี๋ยวก็มีใหม่พี่ปกติแหละของแบบเนี้ย แรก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 
เอาไว้เอาไว้ก่อนละกัน
แรกแรก
ไม่คือไม่ได้มีแฟนนานมากไงกว่าจะมามีไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ย ฟังฟังฟังพี่ฟังผมก่อนครับ แรกๆมันก็คิดงี้ว่าเอ้ยเดี๋ยวกูหาไม่หาใหม่ได้ไม่หน้าตากูก็ดีอยู่ละแต่ถ้าตอนหลังๆไม่จะลืมไม่จะแบบอุ้ยเฮียมันกูไม่น่าทำแบบเขาอย่างนั้นเลยว่ะ เป็นนะ
ผู้ชายเหรอ
อืมผมก็เป็นเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ผมทำเหี้ยมาเยอะพูดตรงๆอ่ะเหี้ยแบบเหี้ยมากๆอ่ะจนแบบ แต่ผมคิดได้นะเว้ยผมเลยคิดได้ผมเลิกทำผมผมลองเกือบหมดละ
มันเด็กน้อยมันเด็กน้อยอยู่มันพ่อแม่มันตามใจ
ผมไม่ผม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 ไม่เคยคิดว่าผมเด็กน้อยผมคิดว่าอ่ะถือว่าลองเป็นประสบการณ์แล้วก็ไม่ต้องทำอีก ถึงผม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 ยอมรับเลยว่าผมผมยอมโดนด่าเลยแบบว่าคนด่าแบบเฮ้ยผมเฮี้ยผมอะไรผมผมผมยอมรับและผมผมไม่เคยแบบพูดว่าแบบพูดคำแต่งสวยหรูเอ้ยกูแต่งเรื่องพูดอะไรดีวะไม่ไม่ผมเน้นแก้ไข
มันสิบเก้า อืม
ผมก็แก้แก้ไขให้ตัวเองเป็นคนดีขึ้นแค่นั้นเอง ผมไม่อยากไม่อยากพูดแบบพูดให้ตัวเองดูเท่แต่แบบยังทำเหมือนเดิมอะอยากแบบเออแก้ไขเอาแล้วกันให้แบบว่าความผิดพลาดเราเป็นบทเรียนของตัวเราเองไม่เคยโทษว่าเพราะคนนู้นเพราะคนนี้เพราะอันนั้นไม่เคยโทษเลย ไม่รู้อะ เพราะมันโทษไปนั้นไม่ได้อะไรอะแก้ไขดีกว่า ถือว่าเป็นปรับทุกข์เนาะ เย็บเย็บแล้วกันนะเป็นเย็บเย็บ no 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 โอเคเนาะ งั้น
ก็ช่างมันเถอะเนอะ
งั้นเจอกันนะพี่ผมไปละ
ได้ครับ
แล้วถ้าถ้าคิดถึงก็ ดี เอ็ม หาผมได้นะแต่แต่อาจจะพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ่นทักมาด่าพี่อีก ยอพี่ไม่ทักมาด่าหรอกเพราะผมไม่ได้ไม่คุยกับไม่ได้คุยกับแก
เอ้าอะไรวะ
ไม่ไม่ก็แบบ คุยแบบว่า แกก็จะทักมาตอบว่าแกแกแกก็เป็นแบบว่าเวลาแบบแกก็ reply story มาเนาะแบบผมก็ลง story แบบคลิปคลิปไงแกบอกว่าอ๋อเอ่อถ้ามาเล่นแอปนี้เจอแต่สาวๆสวยๆนะอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าพี่มาเล่นน่ะพี่ก็จะเจอเพื่อนพี่น่ะ <laughs> งั้นเจอกันนะพี่เอ็มไปละ
กันค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
น่ารักนะน่ารักมากเลยนะ